วันจันทร์ เป็นวันจันทร์ เป็นว่าวันอาทิตย์สร้างแก้วขึ้นสู่โฮงธรรมเป็นวันจันทร์ทำได้เงินลังเขาว่าซั่น เป็นบอกว่าผู้เฒ่าโบราณ อันนี้เขามาขึ้นมาหอดบ้านมาหอดพักนี้จาก บ่อนฮ้อน มาบ่อนตรงเย็น มื้อนี้บางคนบางคนว่าเมษานี่เมษาเป็นหยังแต่เกิดเป็นฮอดเมษานี่สิเย็นที่สุด เมษานี่สิเย็นที่สุด องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า ถ้าพวกท่านร้อนพวกท่านก็เตรียมน้ำผูกน้ำหอม และสิ่งที่มีมาบูชาเป็นปัจจัยก็ปรารถนาเอาตามแรงศรัทธาของพวก โยมบางคนก็ปรารถนาอยากเป็นเศรษฐี บางคนก็ปรารถนาอยากเป็นเจ้าเป็นนายอยากเป็นเทวดาเป็น ผู้รักษาที่ชั้นสูง แต่ว่าผู้ปรารถนาว่าตายก็มี เพราะปรารถนาเอาแต่ของดีของงาม เพราะนั้นถ้าพวกเข้าร้อน ถ้าเมษาถ้าอีสาน